พี่น้องสุขุทุกคน มาคลิปนี้ที่ตุจะหาแลนสิพามา กินข้าวปุ้นซาว
Wow.
เมืองบุณฑริกเลยครับบ้านโนนเลียงก็อยู่บ้านบากซื้อมาจากบ้านบากร้านดังคน มีหยังแหน่เนี่ยข้าวปุ้นซาวพี่น้อง บางคนก็อาจจะเคยได้กิน บางคนอาจจะบ่ฮู้จักก็ได้นี่ครับ มันก็คือ ไอ้นมจีนเนี่ยนะครับ ใส่ เอาอันบักพริกเอาน้ำตาลใส่แล้วเอาปลาแดกใส่พี่น้องมาเบิ่งหยัง ใส่หยังเนี่ย กินผักกินกับผักครับ แบบ ปลาแดกหยังเนี่ย
อันนี้ปลาแดกเมื่อโอ้ปลาแดกลวก อันนี้ปลาแดกดิบแดกดิบอย่าใส่หลายมันสิเค็ม
อัน นี้ปลาแดกต้มครับปลาแดกต้ม
อุ้ยเป็นขาดแล้วบ่
ปลาแดกต้มใส่ลงไปครับใส่ปลาแดกต้ม นี่ปลาแดกดิบบ่เนี่ยปลาแดกดิบก็คือปลาแดกบ่ได้ต้มนะพี่น้อง เข้มข้น ใส่ไปอีก ค่อยๆใส่ไปใส่ชิม อัน เอาเทลงไป ลงไปนะพอ นี่ว่าปลาแดก
กินก่อน
บางคนก็จะห้วยบ่เข้มบ่มันนะ <laughs> ก็ต้องมันก็บ่เข้มได้พี่น้อง ตามหลักก็แต่เก่าแต่ ไปขี่แต่ก่อนมันก็ใส่มือเนาะ มือมันใส่ส่วนแต่ว่าเฮาก็ ใส่มือคือเก่า เต้าจังซี่พี่น้องเต้าจังซี่ เต้าจังซี่เนี่ย
ชาติจังไดครับ
นี่แหละเขาเลยเอิ้นข้าวปุ้นซาวเนี่ยนะนี่แหละ
ล้างมือมาหนึ่งครับ
โอ้ มือก็บ่ได้ล้างนะเอาไปยังดอกมือเจ้าของดอก ปากกระเป๋าเจ้าของดอกเอ้า
อันนี้เลยถ้าปลาแดกดิบ
ซาวให้มันเข้ากันจังซี่พี่น้อง ผู้ใด มาฮอดอุบลมาฮอดบุณฑริก ลองมาหาชิมเลยครับเด้อ
นี่บ่ผัก
หลาย แซ่บขึ้นชื่อลือซ่า
นัวอยู่บ่ล่ะมันคือบ่
มาฮอดแล้วก็ชิมมึง เดี๋ยว เทสก่อนปรุงหนึ่งทียัง
น้ำปลาแดกอีกบ่
ขอน้ำตาลนะ ตาลนะผมชูรสหรือไม่ยัง น้ำปลาพอพี่น้องชื่อกันได้ก๋วยเตี๋ยวแหละ
บ่ใส่อันนี้อีกแล้วมันบ่นัวใส่ตัวนี้
ตาลมานำ คือกันกับก๋วยเตี๋ยวแหละแต่ว่า คนละคล้ายๆกันแหละเนาะแต่ว่ามัน คือข้าวปุ้นซาว
ใหญ่อยู่กับผมก็ลงกิน
มันใหญ่ไปกินสกาย
ใส่ลงไป
เด็กสกายเราใส่
เอา มันไว้เอาไว้เดี๋ยวพี่น้อง ใส่น้ำตาลไปอีก
บ่ใส่และบ่
ใส่ตอน
ข้าวเนี่ย
ข้าวจะบ่ทันมา
อ่ะ มา
แดกดิบนี่เด้นึง
ใส่ละใส่ละใส่
ตามเข้ากัน
มึงเราจะใส่ลายเดียว
ดิบมัน
มือหนึ่งกับข้าวยังแซ่บ
บ่นัวก็ใส่
มาพี่น้องมา ชิมมาก่อน
ใส่แล้วว่าชูรส
แซ่บเสย มาพี่น้องมาเลย
น้ำตาล
กินกับหยังมาได้กินกับผักเนี่ย
เอาน้ำ
มันก็ผักลวก เอาปุ่น ผักบุ้ง อันนี้ผักพายแล้วพี่น้อง
โอ้มึงจืดเอาพริกซะอีก
นี่ผักพาย
อุ้ยข่อยสิกินแล้วอย่ากินไม่ข่อยแล้วพอแล้ว
ที่กินยังไงวะตีนี่นะเขาเอาผักลวกใส่
มันเผ็ดบ่คือบ่ใส่หลายว่า
เนี่ยผักมักเขายังเอาไปลวกพี่น้อง ผักพายนะวะเขากินยังไงวะตีที่ หมวนจังซี่ป่ะ
โอ้ ก็ใส่น้ำตาลได้เลย
ยิ้มเบ้งไหมจังซี่ป่ะ ยุบไป นี่ พี่น้องเด้อ ต้องคำใหญ่ๆเลยคำหน่อยบ่แซ่บเลยพี่น้องคำยังเต็มปากเลยนะ เนี่ย ลองนะพี่น้องเด้อ ขอบอกแซ่บอยู่ดิ เอามันยังไง มา มันยังสิ
ที่มันจะสั่งมาคุณนี่เขาคือว่า
ขอโทษขออภัยได้นะครับเด้อ ปัจจุบันสุขส่งโมแค่ใช่ไหมสอนมีกับบ่ใส่ มีอยู่ครับสอนก็มีอยู่ แต่ว่า มันจังไดบ่ บ่ว่ากินมือมันแสบบ่ แต่คำดู เอ้า บู๊ยพุ่นน่ะเนาะมากินนำกัน
โอ้คุณน้ำผาอีนี่แหละโอ้โหใส่เยอะเลย
แซ่บแซ่บแซ่บ
อันนี้เอา
ออกแห้งออกแห้ง นอนอยู่กับแบบเบิดนี่
บ่าบ่ใส่หน่อย
ให้มัน
ใส่นอนนี่ออกซ้ำนี่ใส่เบียกูสิบ่ตายบ่
เอาลองมา ครับทำกันนะหนึ่งสองสาม
น้ำผาโอ้ ผาบ่ดี
ผักบุ้งครับผักบุ้ง
ผาแบบใส่ยามหนาว
ผักบุ้งบ่ก็ได้ที่เก็บอะไรเลย
อันพักนี่ก็เก็บมาในสวนนี่แหละ บ่ได้ซื้อได้หาดอก ซื้อในตะกระปุ่นนี่แหละพี่น้อง
ปลอดสารพิษใครสนใจก็ ถือผักบุ้งก็ทักมาเข้ามาสิโอ้ย
ปลอดสาร เนาะ บาดว่ะ มันคำโบโอะ เดี๋ยวคำดูพี่น้อง แซ่บไหม นี่เขาแรงมาเลยรอบมันเนี่ย มันกินหลายบันเนี่ย <laughs> เดี๋ยวคำดู มา มันในน้ำมันเนาะ เอาสอนนะ กดน้ำไม่ไหว กดน้ำประแดกกันละเฮ้ย
มีข้าวหวานข้าวปุ้น
น้ำตาลเยอะๆ ชูรส
อ้วนนะ เนาะอ่ะ
แล้วทางพ่อเขาที่ร่างเหรอ
โอ้ ผู้ใดมาหอดก็มาชิมนะครับเด้อมาทางอุบลผู้ใดมาหอดอุบล
น้ำแข็งไม่มี
แวะมาชิมกันได้เยอะแยะแถวอุบลเพียบเลย
ไปที่ขายน้ำหมูได้แถวได้โรงงานนี่หลาย คนอีสานนี่หลาย เดี๋ยวที่กินนั่นเที่ยว
โอ้ยแซ่บอยู่
กินมะพร้าวอีกวะ
พูดก่อน โอ้ย ยอด ไป เรียบร้อยพี่น้องเลย โอ้ย โอ้ย แซ่บแซ่บแซ่บ
ต้องล้างรอตู้ล้างเลย
เรากินอยู่ยังไงเนาะครับผม
โอ้ย
กดติดตามกดแชร์ขอให้เนี่ย
มาสั่งมันพี่น้องเนอกคลิปเนี่ย โอ้แซ่บไปดิอันนี้ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามมันนะครับเด้อ คลิปหน้าจะพอกันไหมพี่น้อง สวัสดีครับ